สวัสดีครับทุกๆท่านในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันบอนสีนะครับ ท่านใดสนใจสามารถสแกนไลน์เพื่อแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ คิว อาร์ Code ในการสแกนก็คืออยู่ทางมุมล่างซ้าย สามารถสแกนมาสอบถามได้เลยนะครับ ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบ อี เอ็ม เอส ท่านจะสั่งกี่ต้นก็ตาม ผมคิดแค่ราคาเดียวครับ ค่าส่ง หกสิบ บาทเท่านั้นนะครับ อ่าเพื่อไม่เสียเวลามาดูกันเลย ต้นแรกชื่อว่าอาจารย์เมือง ต้นนี้ผมปล่อยที่ หกสิบ นะครับ ย้ำอีกรอบปล่อยที่ หกสิบ เป็นบอนด่างสวยมากๆเลยครับพี่น้อง ดูมือผมนะครับ นี่ ถือว่าต้นโตกันอยู่นะ ในกระถางสี่ ท่านใดสนใจแคปเลยนะครับ ต้นที่สองก็ยังเป็นอาจารย์เมืองนะครับ ต้นนี้ก็ปล่อยราคาเดียวกันก็คือ หกสิบ บาท ดูครับพี่น้องสวยมากๆเลย อันนี้ด่างแบบฮาร์ปมาเลยครับนี่ ใครอยากได้แคปเลยนะครับ ต้นนี้เป็นลูกไม้ใบเข้มนะครับ ปล่อยที่หนึ่งร้อย ย้ำอีกรอบนะครับ หนึ่งร้อย ลูกไม้ใบเข้ม เป็นเกิดจากชิ้นผ่านะครับ เป็นชิ้นผ่ามีดแรก ผมปล่อยไปแล้วสามต้นนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่สี่ ถ้าท่านใดเอาไปก็จะเป็นคนที่สี่นั่นเองนะ <laughs> เนี่ยหนึ่งร้อยต้นนี้บอนด่างอีกหนึ่งต้นที่สวยมากๆเลยก็คือเก้าทับ เก้าทับผมปล่อยที่ห้าสิบบาท ย้ำอีกรอบครับห้าสิบบาท บอนด่างสวยๆเลยนะครับ ใครอยากได้แคปมาเลยห้าสิบบาท มาสำหรับต้นนี้ใครอยากลองของ <laughs> จัดไปเลยนะครับ อาจารย์เมืองอีกหนึ่งต้น ดูนะครับ ลองของยังไงเพราะน้องด่างเยอะมาก ท่านใดเลี้ยงเป็นก็เอาไปเลี้ยงดูได้นะครับหกสิบบาท อาจารย์เมืองก็หกสิบบาทเท่ากันทั้งสามกระถางเลยนะครับ ที่ผมขาย อันนี้สำหรับคนที่อยากลองของนะครับ <laughs> สามารถสั่งไปได้เลย แคปเลยนะครับหกสิบบาท ต้นนี้สาวนครชัยศรี แม่ มาต้นนี้ ด่างสวยเลยครับพี่น้องต้นนี้ สาวนครชัยศรีปล่อยที่ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะครับ ท่านใดอยากได้แคปเลย ต้นนี้ก็ยังเป็นสาวนครชัยศรีเหมือนเดิมนะครับ นี่ มีด่างปะปลายทุกใบเลย แบบนี้จะเลี้ยงง่ายนะผมบอกเลย เพราะว่า ไม่ถ้ามันด่างมากมันจะจะเลี้ยงยากเนาะโตช้า อันเนี้ยผมว่าเนี่ยแบบเนี้ยเลี้ยงง่ายดี นี่ครับห้าสิบบาทนะครับ สาวนครชัยศรี ต้นนี้ก็ยังเป็นสาวนครชัยศรีเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยราคาเท่ากันก็คือห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะครับ ใครสนใจแคปมาเลย เนี่ยสวยน่ารักกันเลยทีเดียว ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สาวนครชัยศรีอีกหนึ่งต้น ก็ราคาเดิมครับราคาเดียวกันหมดเลยคือห้าสิบบาท เดี๋ยวฮะน้องกำลังน่ารักกันเลยทีเดียว ท่านอยากท่านใดอยากได้แคปเลยนะครับห้าสิบบาท ต่อไปเป็นนพเก้านะครับ ท่านใดได้กระถางนี้ไปเนี่ยผมบอกเลยคุ้มมากๆคุ้มยังไงดูนะครับนี่ดู <laughs> นี่ อันนี้ จะมีอยู่อันนี้จะเป็นหน่อนะครับหน่ออันนี้จะเป็นต้นหลักนี่นะ อันนี้เป็นต้นหลักนี่นี่พี่น้องต้นหลักกำลังจะโผล่ใบออกมา อันนี้ก็จะเป็น หน่อที่แยกออกมาอีกทีนึงสรุปแล้วเนี่ยในกระถางเนี้ยจะมีอยู่สองต้นนะครับ นี่โอ้โหสวยมากๆเลย ผมขายคุ้มๆเลยเนี่ย ห้าสิบบาท ต้นนี้ชื่อว่าเท้าอัศกันมาราศูนย์ ต้นนี้ก็ปล่อยที่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเท้าอัศกันมาราศูนย์ บอนสวยอีกหนึ่งต้นก็คือเท้าคนทันนุราช เท้าคนทันนุราชปล่อยที่ห้าสิบบาทเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่แล้วราคาบอนผมก็จะ ห้าสิบบาทนี่แหละราคามาตรฐานแล้ว นะเท้าคนทันนุราช ห้าสิบบาท ก็ไม่เล็กแล้วนะครับนี่ต้นโตแล้วนี่ ต้นนี้อีกหนึ่งต้นครับสำหรับเท้าคนทันนุราช เท้าคนทันนุราชนะฮะห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ต่อไปเป็นทศกัณฐ์นะครับ กัดสีมาแล้วนะครับพี่น้องไม่ต้องไปรอให้ลุ้นให้ยากเลยนะครับต้นนี้กัดสีมาแล้วปล่อยที่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะครับ ทศกัณฐ์กัดสีอีกหนึ่งต้นนะครับห้าสิบบาทเหมือนกันนะโอ้สั่งกี่ต้นค่าส่งก็เหมาเหมาหกสิบผมว่าคุ้มๆนะถ้าสั่งหลายต้นยิ่งคุ้มนะผมบอกเลย อันนี้เป็นง้าวกวนอูง้าวกวนอูก็ห้าสิบบาทครับ นี่ เป็นบอนสวยมากๆเลยนะฮะ คือ ง้าวกวนอูอันนี้แก้วมังกรนะครับแก้วมังกรปล่อยที่หกสิบบาทครับผม แก้วมังกรหกสิบบาท ส่วนนี้จะเป็นลูกไม้สายเปิดนะครับเปิดเขียวแดง เดี๋ยวให้ดูต้นแม่ก่อนครับว่าเป็นยังไงนี่คือต้นแม่ของน้องนะครับ ถือว่าเป็นบอนเปิดที่สวยมากๆเลยเป็นลูกไม้นะครับนี่ ต้นนี้ผมปล่อยที่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ต้นสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือศิลาหุ้มทองนะฮะ ศิลาหุ้มทองผมไม่แน่ใจว่าหน้าน้องจะเป็นยังไงเนี่ยทำไม กัดสีมาแบบนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าน้องจะแผงหรือเปล่านะครับ แต่ผมปล่อยอยู่ที่สี่สิบบาท ปล่อยที่ สี่สิบ บาทนะครับศิลาหุ้มทองต้นนี้ ท่านใดสนใจย้ำอีกรอบนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ใบของน้องน้ำแข็งใส <laughs> ตัดทิ้งนะฮะ ต้นจริงสวยมากๆเลย อันนี้สถานะโชว์นะครับ ไม่ได้ปล่อยนะครับ <laughs> ตัดใบให้ดูเฉยๆ ส่วนนี้คือต้นของน้องนะครับ เอามาผสมดอกไม่ติด ผมก็เลยเก็บแค่ใบนี้ไว้ ดอกก็ตัดทิ้งแล้วนะฮะ